นี่ก็จะมาเคี่ยนหน่อไม้จ้ะ เคี่ยนหน่อไม้หรือว่าขูดหน่อไม้สับหน่อไม้หยังก็ว่าไปเนาะ ข้อยบ่รู้ว่าภาษาแต่ละหมู่บ้านเขาเว้าหยัง บ้านข้อยเอิ้นเคี่ยนเด้อจ้ะพี่น้อง หน่อไม้นี่ข้อยต้มไว้นึ่งไว้แต่หลายมื้อแล้วล่ะ ข้อยใส่ตู้เย็นไว้ ไว้ท่าลูกข้อยนั่นล่ะ แต่ว่าตอนนี้หน่อไม้มันหมดฤดูแล้วล่ะ มันหมดแล้วหน่อไม้น่ะ ข้อยก็ว่าลูกข้อยมักกินหมกหน่อไม้เนาะ ก็สิว่าแม่ทำแต่หมกหน่อไม้ให้ลูก จริงๆแล้วกับข้าวแนวอื่นแม่ก็เฮ็ดเป็นหมดนั่นล่ะ แต่ว่าลูกอะมักกินแรง หมกหน่อไม้นี่โดยเฉพาะหมกหน่อไม้คือลูกข้อยมัก ใส่หมูสามชั้นหลายหลาย เออ แม่ก็เลยคิดว่าลูกมักหยังก็อยากเฮ็ดอันนั้นให้ลูกกินเนาะ เพราะว่าฝีมือแม่นี่โดนโดนได้กินเทื่อหนึ่ง คันบ่มาบ้านก็คือบ่ได้กินนะ มาบ้านแม่จั่งสิเฮ็ดให้กิน คันมายามที่บ่มีหน่อไม้แม่ก็ไปซื้อหน่อไม้ที่เป็นถุงถุงมาเฮ็ดให้กินคือเก่า ก็ได้กินคือเก่า แกงหน่อไม้ อั่น หรือว่าหมกหน่อไม้จั่งซี้นะ ลูกข้อยมัก แต่ว่าเขามักกินหยังเขาก็สิบอกข้อยละ อยากกินอะไรต่ออะไรเขาสิบอกมาหมด ก็สิเฮ็ดให้เขากินจนเบิดซุอย่างในเมื่อเขามาแล้ว เฮ็ดให้แล้วก็ห่อให้พร้อม ห่อให้ไปกินกรุงเทพพร้อม นี่ก็ดังไฟเด้อจ้ะ ดังไฟเตาฟืนสิต้มหน่อไม้ล่ะ หน่อไม้ก็ต้มแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็บ่ทันได้จืดดีเนาะ เราก็เลยต้องมาต้มอีกให้มันลดความขมแหน่นะ เพราะว่าเด็กน้อยเขาก็บ่มักกินขมปานใด คันลำพังแต่เรากินเองเราก็กินได้เลย นี่ดังไฟถ่านจ้า ต้มหม้อเตาถ่านดำดำนี่ล่ะ ต้มหน่อไม้ควนว่าซั้น คนเป็นแม่เนาะ ลูกอยากกินหยังก็เฮ็ดไป โดนโดนเขามาหาเทื่อหนึ่ง จัดให้เลยค่ะคุณแม่ นี่ดังไฟ ดังไฟต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ใส่เตาฟืน นี่พี่น้อง ควันอูดว่าซั้น สิกลิ่นควันแหน่น้อยน้อยล่ะ บ่เป็นหยังดอกธรรมชาติ หอมนำกลิ่นควันนี่ล่ะ หลังจากนั้นก็สิไปเก็บยานาง ยานางก็อยู่ข้างบ้านล่ะ ยานางก็บ่อึดบ่อยาก ยานางนี่ก็สิใส่พอประมาณ ใส่บ่ได้ใส่เขียวแรงนะ พอส่ำหนึ่ง เขาก็สิบ่มักเขียวปานใดดอกเด็กน้อย แต่ว่าคันเว้าพื้นเราเนาะเขาสิมัก ก็สิเอายานางมาแช่น้ำไว้ก่อน ข้าวเบื่อก็หม่าไว้แต่เช้าแล้วเดะ ข้าวเบื่อ บ่ได้ตามอยู่ แช่ยานาง เอาน้ำแช่ยานางไว้ก่อน ล้างยานางแล้วก็สิไปเก็บตอง ตองนี่ก็ตัดไว้แต่เช้าล่ะ ตากแดดไว้ ก็สิบ่ให้มันยุบแรงปานใดก็สิเก็บ เผลอบ่ได้เดะ แดดบ้านเรามันแรงนะ นี่ข้อยก็สิเอาเครื่องแกงที่ข้อยตำก็สิมีพริก มีตะไคร้ มีหอม ตำใส่กันแล้วก็สิมาผัด ใส่กับหมูสามชั้น ผัดพอหมูมันสุกส่ำหนึ่งก็เอาหน่อไม้ลงไป สูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะ แต่ว่าข้อยน่ะสิเฮ็ดให้มันสุกแล้ว ข้อยจั่งสิไปหมก ผู้ลางคนเขาสิคนเอาแล้วเขาก็จั่งหมกจั่งซี้นะ แต่ว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นดอกข้อย
มานี่มาทำหนังมาให้ดู
กะว่ามันได้ชิมเบิ่งแล้วว่ามันแซ่บแล้วนะ มันจั่งสิรู้รสชาติ พอไปหมกแล้วมันก็สิหอมใบตอง มันก็สิแข็งเข้าไปก็แซ่บพอดีนะ ใส่ข้าวเบียร์นำเด้อจ้ะ ปั่นยา ปั่นน้ำยานางใส่ข้าวเบียร์
ไปหยิบแมงลักมาให้หน่อยไปโรยให้หน่อยไม่ได้มา
นี่ใส่กะทิทั้งอิหยังเข้าไปแล้ว คนไปจนมันแข็งโอลั่ว เราก็สิใส่บักพริกโดดลงไป ใส่ผักอีตู่ลงไป ผักอีตู่ก็สิไปใส่ตอนห่อหมกอีกเทื่อหนึ่ง
นี่ อะไร บ่ต้องงาม
นี่
ขอให้อร่อยพอ
เตรียมหมกแล้วพี่น้อง
บ่
นี่ หมก
<laughs> ก็รู้ตั้งแต่เสียงขำแล้วมั้ง
เสียงขำเขาจะจำได้เหรอ ไป
เฮ็ดผมยังพันได้แล้วนี่มันสิแล้วแล้วนี่ไปไปต้องไงแฮงแล้วแล้วปะเดี๋ยวปะอืม
เสร็จแล้วก็มาซีมเบิ่งจ้ะพี่น้อง ซีมเบิ่ง แซ่บพอดีเลยจ้ะ นัวมาก อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เฮ็ดหมกหน่อไม้ แซ่บแซ่บ